ง่วงครับนั่งสมาธิก็สับประงกสับประงก พักบ้างไม่เป็นไรหรอก มันตีขึ้นมาในใจเลยครับรู้เลยว่าเราก็ไปตามเขาไป เขามาชวนแล้วก็ไป ครับนอบน้อมแด่คุณพระรัตนตรัยนะครับแล้วก็ คณะสงฆ์นะครับคณะแม่ชีคณะเจ้าหน้าที่คุณแม่นัทคุณแม่เพนนะครับแล้วก็เพื่อนโยคีทุกท่านนะครับผม ที่ว่าก่อนที่นั่นนะครับก็ ผ่านคอร์สเข้มมาแล้ว ครั้งแรกมาที่นี่ก็ คอร์ส7 วันปกติเหมือนนี้นะครับก็มาช่วงสงกรานต์คนเยอะ ก็เคยปฏิบัติมาก่อน ก็เลยรู้ว่าต้องทำยังไงบ้าง แต่ มาที่นี่ก็คือว่า อย่างที่อาจารย์บอกคือเป็นอาจารย์ไม่ได้เข้มกับเรามาก สัปปายะตามสบาย คือเราจะปฏิบัติยังไง ก็ขอให้ปฏิบัติ ตามที่อาจารย์สอนนะครับแต่ว่าอาจารย์ไม่ได้บังคับว่าต้องเดินอย่างนี้นะให้ถูกต้องต้องเดินอย่างนี้นะอันนี้เดินผิดนะอย่างนี้ครับเพราะว่าเคยปฏิบัติมาคือท่านอาจารย์เคยไปเรียนกับท่าน ท่านบอก ยกส้นต้องอย่างนี้นะคือ ย่างต้องอย่างนี้นะหยุดต้องอย่างนี้นะ เราก็คิดอยู่ในใจ เรามาเป็น อยู่ในกฎเกณฑ์นี้หรือมาปฏิบัติธรรมมันลำบากขนาดนั้นเชียวเลย แต่มาที่นี่ก็โอเคครับก็คือสปายะสบายสบายไม่ได้เคร่งเครียด แล้วก็อยู่ที่ตัวเราด้วยว่าเราจะตักตวงได้มากขนาดไหน มาครั้งแรกก็ช่วงสงกรานต์ปีจำไม่ได้นะครับก็คือ อย่างที่แม่นัดแม่เพนบอกก็คือว่า หลังที่อาจารย์หลายๆท่านบอกคือว่า มาคือเราปฏิบัติแรกๆนี้เราจะเห็นเด่นชัดเลยคือเวทนาครับ ปวดขาครับแต่ว่าก็พอทนได้เพราะว่าเคยผ่านมาแล้วก็ ไม่ค่อยได้ปฏิบัติต่อเนื่องไงครับก็เลยนี่มาก็มาปฏิบัติก็ครั้งแรกก็ปวดขา ผ่านคอร์ส ธรรมดา7 วัน2 ครั้งก็มาได้คอร์สเข้มที่ว่าเป็นบันไดที่ต้องไปสู่คอร์สเข้มก็ มาคอร์สเข้มก็ เจอภาษาก็คือ ง่วงนอนครับครั้งแรกเลยง่วงมากทำยังไง คือตอนแรกก็คิดอยู่ในใจว่ากลับไปก็คือจะไปเดินในที่กุฏิบ้าง แต่ว่าช่วงนั้นที่คอร์สเข้มก็คือว่าไปถึงก็กลับห้องนอน เพราะว่าง่วงครับนั่งสมาธิก็สับประงกสับประงก แต่มาครั้งนี้ก็ตั้งใจมาเพราะว่า ก่อนที่จะมีโควิดแม่เพนก็บอกว่าไม่รู้ว่าเราจะเจอกันอีกเมื่อไหร่ อย่างเงี้ยครับก็นั่นแล้วว่าช่วงโควิดก็ ก็ฟังธรรมฟังธรรมบรรยายฟังทาง YouTube บ้างทาง อะไรครับไลฟ์ของ Facebook นะครับที่ว่า รายการแต่ละรายการ ก็ปฏิบัติเรื่อยๆต่อเนื่องมาก คิดว่าถ้า 80-90% นะครับที่อยู่ที่บ้านนะครับช่วงโควิดก็คือปฏิบัติเพราะว่ามันว่าง ก็ไม่ แต่พักหลังๆก็เริ่มแล้วเหนื่อย ถูกเพื่อนทั้งห้าชักชวนไปแล้วเหนื่อยล้าเฮ้ย พรุ่งนี้ค่อยทำนะ พักบ้างไม่เป็นไรหรอก มันตีขึ้นมาในใจเลยครับรู้เลยว่าเราก็ไปตามเขาไป เขามาชวนแล้วก็ไป พักแล้วก็ เว้นวันหนึ่งบ้าง2 วันบ้างจากเดินก็ จากสวดมนต์แล้วก็เดินจงกรม ก็กลายเป็นสวดมนต์อย่างเดียวไม่เดินจงกรม จากสวดมนต์นั่งสวดคราวนี้ก็ได้ไปฟัง ธรรมหลวงพ่อฤาษีลิงดำบอกว่า เราทำแบบขี้เกียจนอนฟังธรรมก็ได้จะได้ไปสวรรค์เหมือนกัน ก็นอนฟังธรรมอย่างเดียวพักหนึ่งก็ อยู่มาคืนหนึ่งก็ นอนอยู่ก็ แม่นาฏนะครับแวบเข้าไปเลย คือ ก็แม่น่าจะส่งอีเมลไปเตือนนะครับว่าจ๊ะเอทำไมหย่อนความเพียร ก็ รู้ตัวเองว่า ความเพียรน้อยเราต้องมีวิริยะคือศรัทธามีเต็มที่ แต่ว่า เราอ่อนวิริยะคืออย่างที่แม่บอกครับเราต้องหมั่นเพียรที่จะทำให้ได้มากที่สุดคือเรายังไม่เป็นพระอนาคามีที่จะว่า กำหนดได้ตลอดหรือว่าเป็นพระอรหันต์ที่จะละได้เราเพียรละไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับ ก็คืออย่างที่แม่เพียรบอกคือว่าทำให้บ่อยทำให้ต่อเนื่องทำให้ชินเนี่ยครับก็ขึ้น ก็ถามว่าถ้า เคยปฏิบัติธรรมกับเทียบที่นี่กับที่อื่นนะที่นี่ก็เนี่ยนะครับอย่างที่บอกคือว่าสบายสบายอยู่ที่เรา ทำ เราตักตวงได้เท่าไหน อยู่ที่เราต้องไม่ได้อยู่ที่คนอื่น ก็อย่างที่วันนั้นที่ว่าเขามีคอร์สเข้าดาวกันมา แล้วก็มีเพื่อนเพื่อนกลับกันไปหมดผมก็ เฉยๆนะครับ คือบางคนบอกว่าเฮ้ย คนไม่เยอะแล้วอาจจะน้อยอาจจะเหงาแต่ผมเฉย แล้วอย่างช่วง ที่ว่าเขาจับของขวัญกันนะครับ ปกติผมจะไม่ชอบความวุ่นวายแต่ผมมานั่งดูก็มาจับที่ว่ารอจับรางวัลอยู่ผมก็เฉย คือ ก่อนหน้านี้ถ้านี่นะครับถ้าแบบเจออย่างนี้วุ่นวายก็คือโอ้วุ่นวายจัง คือมันจะคิดว่าทำไมวุ่นวายจังทำไม ไม่เงียบๆกันบ้างอ่ะ นะครับแต่ว่า แต่ครั้งนี้มาคือเฉยคือมัน รู้ตัวว่าเฉยแล้วก็มันนิ่งเกินไปเพราะปกติเป็นคนชอบทำสมาธินั่งเงียบๆไม่เคยสนใจใครใครจะว่าอะไรก็ว่าเถอะ ปล่อยผ่านเพราะว่า มันเรา ถือว่าเรา ไม่เอาตัวเราไปคิดแทนคนอื่น นะครับแล้วก็คือเราก็อยู่กับตัวเราแต่บางทีก็อย่างว่าครับถ้าเราอย่างที่เนี่ยบางทีก็ มีเวลาหลุดเวลาเราไม่ได้อยู่ในสมาธิอย่างเงี้ย มันก็จะ นิวรณ์ก็จะเข้าครับง่วงเมื่อย แล้วก็เบื่อ ฟุ้งซ่านไปเรื่อยอย่างนี้ครับ แล้วก็บางทีก็ แปลงร่างจากคนที่ยิ้มยิ้มเงียบเงียบไม่ด่าใครไม่ว่าใคร แต่ว่าคำพูดออกมาคำนี้ภาพแปลงร่างปั๊บ คำพูดที่เจ็บแสบคันๆมีจากผู้ชายคนนี้ จนบางคนคิดว่าเฮ้ย พี่บุ๊กพูดได้อย่างนี้เชียวเหรอ เพราะว่าไม่เคยพูดคำนี้อย่างนี้ครับน้องๆเขาก็ตกใจกันครับผม สุดท้ายนี้ก็นะครับถ้าอยาก มาปฏิบัติธรรมไม่ต้องไปที่ไหนครับมาที่นี่รับรองครับผมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านนี้ ยินดีให้คำปรึกษาให้แนวทางให้แก่ทุกท่านอยู่แล้วครับขอบคุณครับผม